สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับของช่วงเช้าวันอังคารนะครับ ก็จากการที่ครูเนี่ยนะครับได้นำความรู้ ทักษะที่มีประสบการณ์จากการที่เราดูแลรถของเพื่อนครูรถลูกศิษย์รถของชาวบ้านหรือรถของประชาชนเนี่ยรวมแม้กระทั่งของรถของตัวครูเองเนี่ย แล้วก็เอามาถ่ายทอดลงไปในช่อง YouTube เนี่ยนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยคือครูก็ลงไปใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เห็นผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้นหรือตื่นตัว ในการที่อยากจะดูแลรักษารถตัวเองเนี่ยอยากจะทำรถตัวเองด้วยตัวของตัวเองเนี่ยนะครับให้มันดี อะไรที่เราเคยรับรู้เรียนรู้มาผิดๆแล้วเราจะแก้ไข นะมันเหมือนสุภาษิตที่เขาบอกกันนะครับ คนดีอ่ะชอบแก้ไข คนอะไรไม่รู้ชอบแก้ตัว เมื่อเรารู้มาแบบผิดๆคือเราก็ทำให้มันถูกนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับที่ครูทำคลิปไปเนี่ยรถของทีแรกแกไม่ใช่ลูกศิษย์ครูนะแกเป็นบุคคลภายนอก แล้วแกเอารถไอซูซูกิสมาร์ทรีโวมาให้ครูซ่อม แล้วแกก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาลงทะเบียนเรียนหลักสูตรรอบวันอาทิตย์ด้วยก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ครูแล้วล่ะ ครูก็ได้ซ่อมรถให้แกไปแล้วก็เกริ่นไปในหัวข้อก่อนจะเริ่มในรายละเอียดของคลิปว่า สาเหตุที่รถของพี่เขาเนี่ยสตาร์ทไม่ติดเนี่ย คือเนื่องจากว่าปล่อยน้ำมันเบนซินที่อยู่ในถังเนี่ยจนมันเสื่อมสภาพ เขาก็จะเรียกกันเองว่าน้ำมันเน่าน้ำมันบูดน้ำมันเหม็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นพอน้ำมันมันเสื่อมสภาพเนี่ยพอเวลาเราไปสตาร์ทเนี่ยมันจะสตาร์ทติดยากจนกระทั่งถึงขั้นสตาร์ทไม่ติด ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ติดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรอกก็แค่มาล้างทำความสะอาดแต่ในบางกรณีคือมันเลวร้ายกว่านั้น มันไปทำให้ นะครับชิ้นส่วนในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยสกปรกเสียหายชิ้นส่วนบางชิ้นติดตาย แล้วนำไปสู่ปัญหาได้อีกหลาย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 อย่าง นะครับซึ่งครูเนี่ยตั้งชื่อคลิปไปนะครับว่า ผลิตเองก็ไม่ได้ ซ่อมเองก็ไม่เป็น ค่าอะไรก็แพงค่าแรงก็ต้องจ่าย หลังจากอัปโหลดคลิปลงไปวันหรือสองวันก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับเขาคอมเมนต์มาเดี๋ยวครูขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ ผมติดตามครูมานานแล้วครับ ศรัทธาครูมากครับจริงๆศรัทธาต้องเป็นของพี่โป่งหินเหล็กไฟ นะฮะไม่เป็นไรนะอันนี้หยอกเล่นนะครับศรัทธาครูมากครับก็ขอขอบใจนะครับที่ให้ความศรัทธานะครับ ขออนุญาตสอบถามครั้งแรกครับครูสอบหลายๆครั้งก็ได้นะยินดีจะช่วยเหลือให้ถ้ามีข้อมูลมานะ ขออนุญาตสอบถามครั้งแรกครับครูพรเทพถ้าจอดรถไว้ไม่ได้สตาร์ทเลย ต้องใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือน กี่สัปดาห์จริงๆต้องใช้คำว่ากี่สัปดาห์และกี่เดือนนะครับสัปดาห์ต้องมาก่อนเดือน น้ำมันในถังจะเน่าใช้ไม่ได้ครับครูขอบคุณล่วงหน้าครับครูอ่ะ นี่คือคำถามทีนี้คำตอบครู ระยะเวลาที่จริงแท้แน่นอนครูตอบไม่ได้ครับว่ากี่วัน กี่สัปดาห์หรือกี่เดือน อ้าวก็แสดงว่าครูไม่รู้จริงครูไม่เจ๋งจริงจะคิดอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ฟังครูอธิบายเหตุผลก่อนว่า น้ำมันที่อยู่ในถังกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนจะเสื่อมสภาพมันขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างหนึ่ง น้ำมันที่คุณอยู่ในถังครับว่าเป็นเบนซินล้วนหรือเป็นแก๊สโซฮอล์ เพราะครูเคยบอกแล้วว่าเวลาเขาถามครูมาเนี่ยคือครูจะไม่รีบตอบเพื่อโชว์ power ว่ากูรู้กูเก่งมันต้องเอาคำถามมาพิจารณาแล้วมองปัจจัยก่อน เพราะนั้นหนึ่งขึ้นอยู่กับชนิดน้ำมันเบนซินที่อยู่ในถังคุณครับเบนซินล้วนหรือแก๊สโซฮอล์ แล้วแก๊สโซฮอล์ยังแยกเป็นอะไรครับ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยมีปริมาณส่วนผสมของเอทานอลเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันเห็นไหม อี สิบ ผสมเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ อี ยี่สิบ ผสมเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี แปดสิบห้า ผสมเอทานอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อที่หนึ่ง สอง ปริมาณน้ำมันที่อยู่ในถังครับ คุณ เอาแก้วกาแฟ หนึ่งแก้ว นะกับคุณเอากะละมังซักผ้า ขนาดเท่ากันไหมครับแก้วกาแฟกับกะละมังซักผ้า ขนาดไม่เท่ากัน เสร็จแล้วคุณใส่น้ำประปาของการประปาลงไปให้เต็มแก้วกาแฟกับเต็มกะละมังซักผ้า แล้วคุณเอาไปวางตากแดดไว้ที่จุดเดียวกันคู่กันเลย คำถาม น้ำในแก้วกาแฟกับน้ำในกะละมังระเหยไหมครับ คำตอบระเหยทั้งคู่ครับ แต่แก้วไหนหรืออันไหนหมดก่อน แก้วกาแฟเพราะอะไรเพราะปริมาณในแก้วกาแฟมันเป็นยังไงครับมันน้อยกว่า เพราะนั้นคือเราไม่รู้ว่าปริมาณน้ำมันในถังคุณเหลือเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า รถคันหนึ่งถังบรรจุสี่ลิตรไก่คันหนึ่งถังบรรจุสิบลิตรปริมาณน้ำมันในถังเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน สาม สภาพแวดล้อมครับ รถที่กรุงเทพรถที่ภาคใต้รถที่ภาคเหนือ สภาพแวดล้อมอุณหภูมิอากาศเหมือนกันไหมครับไม่เหมือน ภาคเหนืออากาศค่อนข้างเย็นเพราะมีภูเขามีป่าไม้ถึงแม้ในปัจจุบันจะเป็นภูเขาหัวโล้นเพราะปลูกพืชผักไร่เลื่อนลอยอะไรก็ว่าไป กรุงเทพร้อนครับมีแต่ตึกมีแต่ควันไอเสีย ภาคใต้ฝนแปดแดดสี่ครับค่อนข้างจะชื้นเพราะฝนตกชุก เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นน้ำมันชนิดเดียวกัน ปริมาณเท่ากันแต่สภาพแวดล้อมต่างกัน การเสื่อมสภาพของน้ำมันเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือน นะระยะเวลาในการเสื่อมสภาพไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นที่ถามครูมาครูตอบให้ไม่ได้ว่า กี่สัปดาห์หรือกี่เดือน แต่สิ่งที่ครูจะแนะนำให้ก็คือว่า ถ้า มันจะไม่ใช้นานๆ ควรใช้คำว่าควรจะถ่ายน้ำมันในถังออกไป ส่วนในการถ่ายน้ำมันในถังออกจะยากจะง่ายอันนั้นขึ้นอยู่กับยี่ห้อและรุ่นและความสามารถของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะถ่ายก็ควรจะต้องเขาก็บอกนะครับในคู่มือการใช้รถว่า ทุกๆสัปดาห์ควรจะต้องมีการไปสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้ชิ้นส่วนมันเคลื่อนที่ พอชิ้นส่วนมันเกิดการเคลื่อนที่ถ้าเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะปั๊มน้ำมันเครื่องจะได้ปั๊มน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องจะได้ไปหล่อลื่นชิ้นส่วนชิ้นส่วนจะได้ไม่ติดตาย น้ำมันเบนซินที่อยู่ในก้นถ้วยลูกลอยหรืออยู่ที่ก้นถัง จะได้ถูกดูดเอาไปใช้เผาไหม้ ปั๊มกับหัวฉีดจะได้มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ ถ้าทำไม่ได้ ก็ ต้องยอมรับความเสี่ยงกับการที่ชิ้นส่วนมันจะติดตาย น้ำมันบูดน้ำมันเน่า เพราะนั้นบางคนมีฐานะร่ำรวยมีรถมียานพาหนะหลายคัน บางทีก็อาจจะเป็นทุกข์ได้ นะฮะตามหลักพระพุทธศาสนาคนบางคนมีน้อยก็เป็นทุกข์ มีมากก็เป็นทุกข์นะครับมีเมียหลายคนจริงๆต้องเรียกว่ามีเมียมากแต่ดันทำไมครับไปบอกว่ามีเมียน้อยเมียน้อยที่ไหนอ่ะก็คนที่สองคนที่สามอะครับเพราะนั้นอย่างพี่ปุ้ยเนี่ยกิ๊กเยอะครับนะคนคนเสน่ห์แรงครับเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆครูเนี่ยนะเพราะนั้นจะไปบอกว่าอะไรครับพี่ปุ้ยมีเมียน้อยไม่ใช่นะต้องพูดใหม่พี่ปุ้ยมีเมียเยอะมีเมียมากนะครูก็ตอบคำถามท่านผู้ชมท่านนี้ได้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ